สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างแอนิเมชันโมเดลแล้วก็ตุ๊กตานะครับทุกคนว่าจะเหมือนหรือแตกต่างกันขนาดไหน ผมตอนนี้ผมก็จะมีโมเดลตอนเด็ก แล้วก็โมเดลตอนโต แล้วก็จะเป็นตุ๊กตานะครับทุกคน ตุ๊กตาก็อันนี้ก็จะเป็นก้านกล้วยเหมือนกันนะครับ ถึงหน้าจะไม่เหมือนก้านกล้วยแต่ก็ก้านกล้วยนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะไปดูกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันขนาดไหนครับทุกคน ผมขอเริ่มด้วยก้านกล้วยตอนเด็กนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับทุกคนแบบว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ อันนี้ก็แบบว่าคล้ายๆเหมือนจริงนะครับทุกคนแต่แบบว่าในแอนิเมชันอาจจะเล่นสีหน่อย แต่ว่าในโมเดลมันอาจจะเล่นสีไม่ค่อยได้นะครับทุกคน แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยครับทุกคน อันนี้ผมก็ขอให้คะแนนประมาณสักแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันโอเคครับ มันไม่ได้แย่นะครับทุกคน ถือว่ามันก็สวยใช้ได้นะครับทุกคน อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับทุกคน ตัวต่อไปผมก็จะให้เป็นเจ้าก้านกล้วยตอนโตนะครับทุกคน ผมก็ถือว่าทำออกมาก็โอเคนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นงานฝาแก้วน้ำนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า แบบว่าไอ้ที่อยู่ข้างหลังผมปั้นเองนะครับทุกคน ไม่ได้แบบว่าแถมมาจากฝาแก้วน้ำผมปั้นเองครับทุกคน อาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยสวยก็ขออภัยด้วย อันนี้ผมขอให้แปดเต็มสิบเหมือนกันครับ ต่อไปอันนี้ผมก็จะเป็นก้านกล้วยตุ๊กตานะครับทุกคน จะเป็นตุ๊กตาก้านกล้วย อันนี้ในแอนิเมชันก็กับตุ๊กตานี่ผมว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ขอให้คะแนนประมาณสามเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ถือว่าผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แบบว่ามันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่มันก็โอเคนะครับทุกคน มันสำหรับแบบว่าน่ารักน่ารักดี แต่ก็ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบเหมือนจริงมากกว่า ผมขอให้สามเต็มสิบครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นอ้อกอแก้วนะครับ จะเป็นทั้งมีทั้งโมเดลแล้วก็ตุ๊กตานะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโมเดลฝาแก้วน้ำทั้งสองอันนะครับ แล้วก็จะเป็นตุ๊กตาต้นอ้อกับกอแก้วนะครับทุกคน อันนี้ก็ต้นอ้อก็จะมีหนึ่งตัว แล้วก็กอแก้วก็จะมีสองตัวนะครับทุกคน แต่อันที่จริงผมมีสองตัว แต่ต้นอ้อมันตัวใหญ่เกินอีกตัวหนึ่งผมเลยไม่ได้เอาออกมานะครับทุกคน ก็จะไปดูต้นอ้อกอแก้วอันแรกเลยนะครับทุกคน อันแรกก็จะเป็นฝาแก้วน้ำ อันนี้ก็จะไม่รู้ว่า เอ้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นฝาแก้วน้ำอะไรนะครับทุกคน ก็แบบว่าถือว่าสวยดีนะครับทุกคน ถือว่าอันนี้ผมขอให้คะแนนไป อืม เอาสักแปดเต็มสิบไป อันนี้ถือว่าโอเคนะทุกคน แบบว่าผมก็ชอบ ต่อไปก็จะเป็นฝาแก้วน้ำของโรงภาพยนตร์ อันนี้ถือว่าทำออกมาก็ได้ไม่แย่นะครับทุกคน ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับทุกคน อันนี้ผมขอให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับทุกคน พวกฝาแก้วน้ำอะไรเงี้ยถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับทุกคน ต่อไปจะเป็นเจ้าตุ๊กตานะครับทุกคน ตุ๊กตากอแก้วนะครับ แบบว่ารู้สึกว่าโอ้ เหมือนกับก้านกล้วยเป๊ะๆเลยครับ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่นี่ก็ยังดีกว่าก้านกล้วยนะครับ แบบว่ามันก็ผมก็รู้สึกว่ามันสวยกว่าก้านกล้วยนิดนึงนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ขอให้ประมาณสักห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคนตุ๊กตา แต่ก็ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่าให้คะแนนประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ชอบหมดแหละครับ พวกตุ๊กตาหรืออะไร แต่ว่ามันก็สวยดี มันก็น่ารักดี แต่ขออภัยที่แบบว่าให้คะแนนน้อย แต่ว่าเพราะว่ามันไม่เหมือนเฉยๆนะทุกคน ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะครับ เพราะผมว่าที่ผมให้คะแนนคือว่ามันไม่เหมือนนะครับทุกคน ก็ผมพูดก็เยอะแล้วต่อไปก็จะเป็นต้นอ้อนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่าสวยกว่ากอแก้วเองนะครับทุกคน มันน่ารักตุ๊ปูดี ผมก็ถือว่าผมขอให้ประมาณสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะแบบว่าโมเดล เอ้ยไม่ใช่ ตุ๊กตากอแก้วนะครับทุกคน ผมก็เอามาหยอกเล่นเฉยๆนะครับนะครับทุกคน แบบว่าพี่น้องกันอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกันนะครับทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นโมเดลชบาแก้วตอนโตแล้วก็ตอนเด็กนะครับทุกคน เอ้ยตอนเด็กแล้วก็ตอนโตนะครับทุกคน นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ผมก็ว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาสวยใช้ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการแก้ <laughs> การแก้วเลยชบาแก้วตอนเด็กนะครับทุกคน อันนี้ผมรู้สึกว่า โอ้โมเดลอันนี้มันอาจจะแบบว่า ผ่านศึกมาหนัก ผมก็ขอให้คะแนนสัก หกเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน ถือว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าชบาแก้วผมว่าถ้าเกิดแบบว่าไล่สีอีกนิดนึงนะครับทุกคน ผมให้สิบเต็มสิบได้นะครับทุกคน ผมถือว่าสวยนะครับ ดูครับ แต่ว่าดูกาวมันแบบว่ายืดออกหมดแล้วทุกคน ดู โอ้โห มันแบบว่าสามารถแบบว่าแกะตัวออกได้ทั้งครึ่งนะครับทุกคน ดูครับทุกคน ถือว่าผมว่าสีอะไรสวยดีนะครับทุกคน นี่แต่ว่าติดอย่างเดียวดู โอ้โห โอ้ดูดิครับ มันจะแหกอยู่แล้วครับทุกคน มันจะแหก มันจะขาดอยู่แล้วนะครับทุกคน ผมก็ทำมาแบบว่าตลกตลกนะครับ แบบว่ากดให้มันแบบว่าเหมือนจะขาด แต่ก็ไม่ได้ขาดนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของชบาแก้ว อันนี้ผมก็ให้ประมาณสักเก้าเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นโมเดลงานินแล้วก็โมไอตุ๊กตาภูผานะครับทุกคน อันนี้ผมก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ใส่แบบว่าภาพในแอนิเมชันให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ถือว่าเอาแบบนี้ดูแบบว่ารีวิวแบบเรียวๆอย่างนี้ครับทุกคน บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบว่าตุ๊กตาของกอไผ่ วันนี้ทุกคนก็อาจจะได้เห็นแล้วนะครับทุกคนดูครับ ตุ๊กตาของกอไผ่ถือว่าทำออกมาได้สวยมากนะครับทุกคน งานนินผมให้สิบเต็มสิบอยู่แล้วครับทุกคน แต่ว่ากอไผ่ผมอาจจะให้แบบว่าเก้าเต็มสิบนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพับหูแล้วมันไม่เหมือนลูกช้างครับ มันเหมือนลูกหมูมากกว่าครับทุกคน <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับทุกคน
君の虜จะมาจนมาจะมีโกจมูจมูจะมีโกมาจะไม่เย
ขอไว้นะครับทุกคนวันอินพอดีครับทุกคนก็เลยแบบว่าต่อไปขอเป็นใบบอนเลยนะครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้ก็อาจจะแบบว่าทำให้ทุกคนแอบแอบยิ้มแบบแอบขำได้นิดนึงนะครับทุกคนหลบลิขสิทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ร้องเองเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋าใบบอนแล้วก็ไอโมโมเดลใบบอนนะครับทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นงานฝาแก้วน้ำเหมือนเดิมครับทุกคน ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยครับอันนั้นก็จะเป็นฝาแก้วน้ำนะครับ อันนี้ผมขอให้สิบเต็มสิบเลยนะครับทุกคน เพราะว่าผมชอบมากครับ รู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากครับทุกคน ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยครับ เจ้าใบบอน แต่ว่าก้านกล้วยกับชบาแก้วผมว่ามันแบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังเหมือนอยู่นะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเจ้ากระเป๋าใบบอนนะครับทุกคน อันนี้ผมก็ขอให้ประมาณสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับทุกคน ผมว่าราคา เอ้ยไม่ใช่ราคา คะแนนก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนที่ผมน่าจะควรให้ เพราะว่ามันก็แบบว่าไม่สวยเท่าเจ้าโมเดล ฝาแก้วน้ำนะครับทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน ถือว่าทำแพ็กเกจออกมาของเจ้าใบบอนถือว่าทำได้สวยเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแต่ว่ามองไกลๆเหมือนแรดนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน ก็จะให้ดูแบบว่าตอนปิดไฟแล้วแบบว่าเรืองแสงนะครับทุกคน อันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าเวลาส่องกับพวกตาต้นอ้อกอแก้วใบบอนแล้วก็พวกไอ้กอไผ่อย่างนี้ครับทุกคน มันรู้สึกว่าเหมือนสมจริงมากนะครับทุกคนแบบว่ามัน มันแบบว่าเหมือนเรืองแสงนะครับทุกคนแบบว่าทั้งตาทั้งงาทั้งแบบว่าเล็บขามันอะไรอย่างนี้ ผมลองเอาแบบว่าไฟฉายที่ส่องตาของเจ้า งวงแดงอะครับ เอ้ยไม่ใช่งางานินนะครับทุกคนเอามาส่องไอ้พวกตุ๊กตาดูโอ้ยผมตกใจเลยครับ ผมว่ามันทำไมรู้สึกว่าเหมือนจริงเหมือนดูครับทุกคน สีมันสวยมากนะครับทุกคนโอ้โหแบบว่าผมไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นสวยขนาดนี้ครับ ดูครับทุกคนแต่ว่าเอาส่องนานไม่ได้นะครับทุกคนมันปวดตานะครับทุกคน <laughs> แบบว่าดูนานๆไม่ได้ไม่ค่อยได้นะครับแบบว่ามันรู้สึกว่าสะท้อนแสงแล้วมันแบบว่าเหมือนมัวมัวสายตาหรือว่าผมตอนนั้นผมง่วงด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ารู้สึกว่าดูไปนานๆแบบว่าเอาส่องพวกตุ๊กตาที่แบบว่า พอส่องแล้วมันคล้ายๆจริงอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบว่าเวียนหัวหรือแบบว่าคล้ายๆมัวสายตานะครับทุกคน แต่ก็ถือว่าสวยมากครับทุกคน อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นกล่องโมเดลก้านกล้วยนะครับทุกคน อันนี้ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับทุกคนผมขอแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไลค์คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็จะมารีวิวกล่องนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ก็อยากถ้าใครอยากดูให้ผมมารีวิวกล่องนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จบประมาณนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับ ก็นี่ครับทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์แล้วเรามาเจอกันนะครับทุกคน กล่องนี้ได้ดูแน่นอนขอแค่หนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ถ้าเกิดแบบว่าครบหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ทุกคนก็แจ้งเตือนผมได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน ก็ขอบคุณครับทุกคนที่รับชมจนจบขอบคุณครับ